กระสุนไม่มีแล้วพี่
ทิศฝนมีคนระวัง
ผมช่วยยิงไม่ได้นะ ไม่มีกระสุน
ดรอปช็อตว่ะ โดดยิงว่ะ drop shot โดดยิงว่ะอยู่กล่องแล้วเพื่อน
drop อุ้ยใครระเบิดมา
เฮ้ยเอ้า
drop shot เหรอมึง drop shot เหรอ
โกดัง
สำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเอาเลยปะเอาเลยปะ
โอ้ตีนั้นมันวิ่งโถมมาเต็มเลยว่ะ
ถมใครถมใคร
โกดังหน้าพัดโกดังหน้าพัดมีคนแล้ว
มาดิ
ไหน
ก็มีอีกที่หนึ่งกำลังมาทิศ
ไม่มีผลไหนวะ
มาดิผมมารีเฟกวัยรุ่นพูวิลล่ามาดิ ล้มไปหนึ่งนัด
Watch out!
ผมมา ไหนอ่ะไหนอ่ะอ้าว เฮ้ย
แต่ชุดเหมือนคนเลย
โอ้ยโอ้ย
ถ้าโดนซ้ายมือยิงโกดัง ซ้ายมือโกดังทางหน้าฝนฝนหน้าฝนมีนะเพื่อนระวัง ทิศฝนมีคนระวัง
ไม่มีกระสุน
ดรอปช็อตว่ะ โดดยิงว่ะ drop shot โดดยิงว่ะอยู่กล่องแล้วเพื่อน
drop อุ้ยใครระเบิดมา
เฮ้ยเอ้า
drop shot เหรอมึง drop shot เหรอ เอาวะล่ะเอาวะล่ะจับกันก่อนได้
หมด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 
ไม่หมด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 พี่มุฟไปไม่ได้อ่ะเอาจริง
พี่รอผม
อยู่หน้าพี่สองตัว
มันกำลังคลานกลับไปหาให้เพื่อนมันชุบระวังนะ
ก็ให้มันมาให้มันมา
เพื่อนมันอยู่หน้าฝนเลย
มาแล้วผมไปจับพี่ทัศน์
ทีมันวิ่งไปนู่นเฉยเลย
ผมต้องช่วยพี่ฝนพี่
โอ้
ล้ม
อีกตัวนึงพี่
โอ้โห มันไม่สนใจกูเลยที ไม่เมเตะจะเลตามงผมว่าจะมา4 ชั่วโมงมันเป็น6 ชั่วโมงเฮ้ยมีคนเมื่อกี้ไฟมันขึ้นมันปาระเบิดไฟหรือแฟลชอะไรก็ไม่รู้
โอเคเพื่อน อ๋อนั่นไง
น็อก
สวยว่ะ
น็อก
น็อก
ลาก
ตัว
เดี๋ยวนะมันมีอีกเหมือนมีอีกเหมือนมีอีก
มีอีกว่ะ เจ็บมากเพื่อนสวยผล
หมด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  อืม นี่
มันกำลังบวกกันอยู่เราเข้ามาในกึ่งกลางระหว่างเขาและเธอ
กระตุกนะครับเหมือนจะมีมาอีกน่าจะมีมานะ
มาแล้วเนี่ยขับรถมาแล้ว
ยังไงเสียง
จอดด้วย
Watch out!
นี่ปะ
นน
สวัสดีเจ้ามนุษย์อ่ะ
ในตึกนี้มีตัวหนึ่ง
Marked a location.
โอเคเพื่อน มาก่อนเลยแล้วกันโฟกยิงมันมันอยู่หัวรถโฟก
ผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป ขวาขวาขวาทัด
Watch out!
ในบ้านมีนอกบ้านมา บ้านริมบ้านเลยบ้านสุด เลยไม่ใช่บ้านนี้นะ
Watch out!
เนี่ย หน้าหลังบ้านข้างบ้านเนี่ย นีโม่ทีวีว่ะ
มีรถที่อื่นแจมปะพี่
ใช่ มันยิงกับที่อื่นอยู่เรามาแจมมันต่างหาก
Watch out!
What โฟก damage พี่ อยากได้ท้ายสไนจังอะผมใช้คูณ8อะ
อ่ะเพื่อนรถตก
MK อะมัน ถ้าไม่มีท้ายมันบังคับยากว่ะ มันยากจริงนะถ้าไม่มีท้ายเอ๊ะ What the
เอ้า เฮ้ย
What
Watch out!
วิ่งอยู่ไหนละ
ใช่ใช่วิ่งอยู่
โอ้โหสายเป็นม้าเลยไม่มีท้าย
ไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนข้าหรือเปล่า
แกนสแกนสแกน
สแกนโฟกสแกนพี่สแกนขวาไม่มีไม่มีโล่ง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 
นั่นไงวิ่งมาแล้ว นุ่น
Watch out!
เข้าในหมู่บ้านหลังนี้ไป รถดาเซียหนึ่งคันอาจจะมีครบสี่
โอเคเดี๋ยวผมรันโปรเดี๋ยวรันโปร
เข้าบ้านหลังไหนหลังไหนไป
เล่นมาเลยไหมเพื่อน นั่นไงเพื่อนเห็นรถบัสปะนั่นน่ะลองไม่
Watch out!
มันอยู่นอกวงอ่ะมันอยู่นอกวงอ่ะ
ซูมดูสิจะเห็นรถจอดอยู่ นอกเหรอนอก
เดี๋ยวมันก็มาชิดบ้านนี้เว้ย
เออนอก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 เพื่อนนอกใช่
Marked a location.
เนี่ยเดี๋ยวมันก็มาชิดบ้านเนี้ย
เอ้
Marked a location.
ย
อืม
อืมพวกนี้เนี่ยทำให้
ありがとうございます。
จิตหงุดเงี้ยวแล้วนะเนี่ย
เครื่องดื่มอร่อยมากเลย
หงุดเงี้ยวเจียวหงุดหงิด
<laughs> อะไรฝนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยฝนฝน
<laughs> ก็เห็นบอกจิตหงุดเงี้ยวอะไรก็
ฝน
มันเป็นยังไงอ่ะมันสายไปสายมาปั๊บมันหงุดหงิดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาก็บอกจิตหงุดเงี้ยวอ่ะ กูคิดภาพออกเลยมันต้องสายไปสายมาแน่นอนอ่ะ
เจียวเจียวหมุนนี่
หน่วงแล้ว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 
สี่
ไม่ดีเลยนะ
ต้นสี่ต้น
ว้าว ไอ้หมอนั่นเป็น M24
ไอ้มาสี่คนตึ๊ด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  ไอ้มา
Watch out!
อู้ดีนะหลบทัน
สี่คน ตึ๊ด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  โอ้นี่ไงตัว AW
นี่ไง ยิงมันต้องยิงอย่างนี้ ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน
ไอ้มาสี่คนมา เอาเรื่องว่ะ
ย่อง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 มงจบเราอยู่แล้วไม่ค่อยจบสครูหรอกเชื่อดิ มันจะดวงดีถึงขนาดที่ว่า จบสครูเลยแล้วกูเล่นมา
Nope.
มองหน้าอยากหัวแตกอะครับ จิตหงุดเงี้ยวเว้ยจิตหงุดเงี้ยวใส่ไปใส่มา
มีรถมันกำลังขยับด้านซ้าย
เกี่ยวอุ้ย โอ้โห ไม่ได้เลยนะหลบมานิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยนะ
นี่ เออแต่อย่างน้อยก็ไม่อยู่ในครูแล้ว
เอ้ยก็เล่าอย่างนะ วงจบเราอยู่แล้วไม่ค่อยจบสครูหรอกเชื่อดิ